เสียงเพลงก้านกล้วย
นี่ยังน่ารักเลยอ่ะ
เนี่ยดูดิน่ากลัว
ทุกคนอินมากค่ะทุกคนเพื่อนๆกำลังอินอยู่
ใบที่ก้านกล้วยเอามาปิดหน้าคือใบบัวหรือใบบอนทุกคน
แต่ดอกบัว
แต่ฉันน่าชินเอาใบบัวมาปิดไม่มิดไม่ใช่หรอ
เนี่ยผมก้านกล้วยเพื่อนดูเลยประเด็นไว้
นี่
เขาบอกว่าให้พี่เฌอทำทรงก้านกล้วยเร็ว
เอ้ย
ก้านกล้วยน้ำหนึ่ง
เอ้ย ก้านกล้วยช้างช้างเชียร์กันศึกช้างช้างปาศัตรูไม่ว่าเกผู้ใด
さよなら黒おるท้องทะเลสีครามริบระยับตา แดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
เอางี้เรามาเปิด Netflix แล้วก้านกล้วยไหม
ไปก้านกล้วย ทุกคนต่อไปนี้เราจะมาตีก้านกล้วยกัน
เอ้ยก้านกล้วย
เฮ้ยทุกคนเราจะดูก้านกล้วยกัน
เอาหนึ่ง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 
ดี
ทุกคนกรีดกราดกับก้านกล้วยอยู่นะคะ
เอาแรกไหมเอาแรกไหม
ถ้าสมมติฉันดูแล้วฉันจะรู้สึกตกหลุมรักกัน
พี่จะตกหลุมรัก
ตกหลุมรักแน่นอนแน่แน่
แน่นอนแน่นอนเลยพี่จะชอบ
เคยดูตั้งแต่เด็ก
คือรักแรกของใครหลายๆคน
เขาหล่อเลย
ฉันมีตุ๊กตาด้วยนะ
แต่ดังมากเลยนะก้านกล้วย
เสียงกรี๊ดเขาบอกเสียงกรี๊ดดังมากนะก้านกล้วยหมายถึงว่าเราเนี่ยกรี๊ดก้านกล้วยดังมาก
เป็นก้านกล้วย FD ค่ะ ไป
เป็น FC นะจิตลิศ
ชบากล้วย
ฉบับ
อยากให้เห็นมากเลยอ่ะเมื่อกี้นี่คืออะไรอ่ะไหน
เสียงเพลงก้านกล้วย พี่มี energy เหมือนกันนะ
เออ energy เขาเยอะมากนะเนี่ย
อุ้ยน่ารักอ่ะตอนนี้เรากำลังดูก้านกล้วย อันนี้ก้านกล้วยภาคไหนอ่ะภาคแรกจ้าภาคแรกจ้า
น้ำหนึ่งเขาบอกว่าวันเกิดเธอให้ทำทรงก้านกล้วย
ทำยังไงก้านกล้วยอ่ะ
เดี๋ยวเธอดูก้านกล้วยใช่ปะ
ก้านกล้วยน่ารักอ่ะ
น้องจะมีผมตรงเนี้ย น้องจะมีผมตรงนี้
คือก้านกล้วยเป็นช้างแบบช้างในวังปะ
ใช่จะเข้าวัง
คือถ้าใครไม่ปอยหวานคือทำไม่ได้นะก้านกล้วยตรงเนี้ย
แกมันฉันมีปอยหวานเก็บไปสักพักปอยหวานฉันก็หายไป
เนี่ยมันจะมีผม
เอ้ยไม่ได้
แล้วปอยหวานจะมารวมกัน
ปอยตรงกลางอย่างเดียวเลย
ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยม
มัดด้วยนะ
แต่ว่ามีสเปรย์แข็งนะมันได้อยู่นะ เพื่อนไม่สนใจเบิร์เพื่อนไม่ซื้อ
ไหนก้านกล้วยยังไม่มาอ๋อนั่นก้านกล้วยตอนเด็กก้านกล้วยเบบี
โอ้ตอนเด็กยังน่ารักเลย
ดูหน้าด้วย
อาจจะให้ดูหน้าพี่เป้มาก
เด็กยังน่ารักเลยอ่ะ
ที่สุดเปเป้โอชิ
จริงเหรอดู
เปเป้โอชิก้านกล้วย
จริงเหรอดู
นี่คือพ่อปะ
เออใช่นี่คือพ่อที่พ่อเขาตายใช่ป่ะ
พ่อชื่อภูผา ภูผา
ฉันก็ตกหลุมรักพ่อเขา
เพราะพ่อเขาก็หน้าตาคล้ายก้านกล้วยแหละ
ใช่พ่อหน้าเหมือนกันเลย
ยูนิตหวีดก้านกล้วยใช่ค่ะ
แต่ฉันชอบทหารนะทหารน่ารักอะ หน้าตาจะมุจะมิมากเลยนะ
ฉากลบมันมาก นี่ไงเปิดมาก็ฉากลบแล้ว
หน้าตาจะมุจะมิมากเลย ดูดิ ดูดิ
เนี่ยช้างตัวตาแดงดูดิมันมีเหล็กที่งาเขาอะไรงวงงาเขาเรียกอะไรอ่ะ
ทำไมสูงยาวเขาดีจังวะ
ดูดิ
เนี่ยดูดิ
กลัวนะ
จริงกลัวไปวิ่งหนีแล้วหันตุดๆเลย
เนี่ยดูดิน่ากลัว
ทุกคนอินมากค่ะทุกคนเพื่อนๆกำลังอินอยู่
แล้วเดี๋ยวก่อนแล้วช้างตัวแดงมันกินอะไรมันสูงขนาดนั้นอ่ะ เขากินอะไรเป็นอาหารทำไมเขาขายาวมากเลยดูดิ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 
คนละไซส์เวอร์
คนละไซส์เวอร์
ชอบตัวละครไหนในก้านกล้วย ชอบชบาแก้วค่ะ ตอนเด็กๆตอนออกจากโรงหนัง Kaimook คิดว่าตัวเองเป็นชบาแก้วด้วย
ทุกคนขอถามหน่อย ใบที่ก้านกล้วยเอามาปิดหน้ามันคือใบบัวหรือใบบอนทุกคน
แต่ดอกบัวอยู่ข้าง
แต่ฉันน่าชินเอาใบบัวมาปิดไม่มิดไม่ใช่หรอ
ใบบัวมันเล็กกว่าป่ะใบบอนก็จะเป็นต้นบอนป่ะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยทรงผมก้านกล้วยเพื่อนดูเลยประเด็นไว้
นี่คือก้านกล้วยตอนเริ่มโตแล้ว
ด้วยนะ
ขนาดผมยังน่ารักเลยเรื่องนี้ดูดิ
เปเป้เขาชอบอ่ะ ชอบแหละการ์ตูนอ่ะ ยูปี้มายูปี้เอาขนมมาให้กินด้วย
ใช่นี่เต็มเลย
มันบอกไม่ได้ทุกคนแต่มันคือหมี่โกเลงแบบเป็นมาม่ากรอบมันจะเป็นเส้นกรอบๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกรอบๆแล้วก็เอาคลุกผงมาให้เราแล้วอะ The best นะว่ามาว่าไป นี่ก้านกล้วยนี่คือทรงผม reference ก้านกล้วยของน้ำหนึ่งนะคะ
แต่ฉันอนุโลมให้เธอสามารถเลือกทรงอื่นได้เลยเนี่ย
โอ้โห มันไม่ได้ดีทุกคนทุกคนดู
มันไม่ได้ดี ตั้งแต่วันเกิดพี่คือตอนไหนนะคะหมายถึงว่า
ตั้งแต่วันเกิดน้ำหนึ่งจะให้น้ำผม
ติดงาน ต้องใส่ติดงาน
ฮัลโหลพี่เชอ
พี่เชอร์โพสหนึ่งโพสหน่อย
พี่เชอร์นี้อร่อย
ใช่อร่อยมากอร่อยมาก
หมี่โกเลงก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกรอบๆแล้วคลุกผงพี่อร่อยมาก
พี่เชอร์มีอีกนะ อันนี้ขนมอินโดนีเซีย
อ๋อจากอินโด
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ยูปี้มาดูเมื่อวานไง
เขาบอกว่าเขาดูแล้วเขาคิดถึง theater เลย
เขาดูแล้วเขาช็อกใช่ไหมช็อกเลย
เขาบอกว่าเสียงดังมากแล้วก็คนดูหัวเราะเยอะมากค่ะ
หมายถึงใครเสียงดัง
มาก
หมายถึงใครเสียงดังแฟนคลับหรือเราเสียงดัง
น่าจะหมายถึงทั้งหมดเลย
ไม่แล้วเขาก็บอกประมาณว่า
ใช่ไหม นี่พี่เจอยังบอกว่าอร่อยเลย ใช่
มาก แล้วประเด็นคือเหมือนยูปี้ก็บอกว่า ก็คือทุกคนต่างหัวเราะกัน แต่ว่าเขาอะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องก็เลยไม่ค่อย get
เออเออ
แต่ว่าเขาก็เหมือนว่าที่ JKT เขาก็มี theater โนเมกามิมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยก็ทำให้เขารู้ทั้งโชว์อยู่แล้ว
พี่เชอพี่เชอเขาบอกว่าให้พี่เชอทำทรงก้านกล้วยเร็ว
มันคือทรงอะไรวะ
นั่นคือเอาหน้ามาพี่มาทำเป็นสามเหลี่ยมตรงกลาง
พี่เชอร์ได้นะ มันมีเหมือนมีหน้ามาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
เออ
เอ้ย
ก้านกล้วยน้ำหนึ่ง
เอ้ย
ได้นะ
ก้านกล้วยว่าสั้นขึ้น theater ได้เลยนะทรงก้านกล้วยว่าสั้น
อ๋อหมายถึงที่ยูบอกว่าอะไรให้เพื่อนทำทรงก้านกล้วย
ใช่
มันเกิด
อย่างนี้เลยพี่
มันเหมือนการ์ตูนอนิเมะ
พี่แล้วมันเหิน มันเป็นหน้ามาเหินด้วยนะมันเหิน
มันไม่เฮอะมัน
ไหนลอง
หรือเธอจะเป็นตัวฟ้านี่ก็ได้นะตัวฟ้าเนี่ย
โอ้โห
อย่างนี้เหรอ
ปัจจุกเหรอ
ฟ้านั่นก็ได้
เธอเป็นใคร
เออ เราเป็นใครก่อนเนี่ย
มันเหินหน้าเดี๋ยวรอเป็นหนุ่มก่อนเป็นหนุ่มยาวลงมาแล้ว
หนุ่มก็คือหล่อเฟี้ยวเลยนะคะ
แล้วพี่เชอร์ตาชี้เหมือนกันกล้วย
พี่เชออยู่ใน
เฮ้ยพี่เชอร์กัน
นี่ชมพูนี่ชมพูนี่ชมพู
น่ารักนะเป็นซูเปอร์แมนนะหรือจะเป็นมาลงมาลง
ได้ปะวะ
โลคือกี่แฉก
มาลงเป็นน้ำพุ
ไหนลองทำผมก้านกล้วยบ้าง ไม่เห็นเหมือนก้านกล้วยเลยอ่ะทำไม Kaimook ไม่เห็นเหมือนก้านกล้วยเลย
ไอ้ก็เหมือนอยู่
ได้อยู่
พี่เชอรู้เรื่อง theater บุบหรือยัง คุณก็อย่าบอกเขาสิ
ทำไม
ทำอะไร
ไม่ใช่หนูทำพี่เชอ
คุณกัปตันไง
ไม่ใช่หนูทำนะ
ไม่มีใครทำ
มันคืออุบิเหตุ
ไม่มีใครทำไม่มีใครทำ
เออ อยู่ดีๆมันก็บุบพี่เชอ
ไม่ถึงพื้นน่ะเหรอ
พลังงาน
ไม่ใช่พื้น
ผนัง
กำแพงอยู่ดีมันก็บุบเองพี่มันแบบ
จริง
มันร้อนไงมันร้อนแล้วมันขยายตัวไงแล้วก็หดตัวทันทีมันเย็นเย็นร้อนเย็น
เออ
สนุกใจนะ
เอฟเฟกต์ของซีปูนปูซีปูนแบบซีเมนต์
มันแค่อุบิเหตุพี่เชอที่มีของไปตกกระทบมันแล้วมันก็เลยแบบว่า
ไม่อยากไปแซวเยอะนะเดี๋ยวเขาร้องไห้
ใช่
เออเขาร้องไห้
อย่าแซวนะ
จริงเขาเครียด
แซวนะต้องบอกทุกคนนะว่าอย่าแซวนะ
อันนี้เรื่องจริงทุกคนอย่าแซวเพราะเมื่อวานเขาร้องไห้มาแล้ว
เครียด
A few moments later.
ช้างกล้วยช้างช้างเชื่อกันสึกช้างช้างตาศัตรูไม่หวั่นเกรงผู้ใด ช้างช้างช้างกัดกล้วยช้างช้างพระองค์ดัง ใจในสงครามยุทธหัตถีทุกคนแบบชอบเพลงนี้มากเลยแบบมันฮึกเหิมอ่ะ
เราอินนะเราอินนะ
ฟังแล้วมันฮึกเหิมมากเลยอ่ะมีอีกไหมมีอีกไหมอยากร้อง
ช้างช้างเชื่อกันสึกไป ป่าศัตรูไม่หวั่นเกรงผู้ใด ช้างช้างช้างกัดกล้วยช้างช้างพระองค์ดำ ชัยในสงครามยุทธหัตถี
โอ้
มีความเสียสละ
มีความมุ่งมานะและความกล้าหาญชาญ
ชาญไม่ทัน
พระบิดาผู้คงสูญหายไป ชีวิตเติมใจได้แล้วคุณแผ่นดิน
ช้างกล้วยช้างช้างเชี่ยวชาญศึกช้างช้างปราศัตรูไม่หวั่นเกรงผู้ใด ช้างช้างช้างกัดกล้วยช้างช้างพระองค์ดำ ยุทธหัตถี
ฮะ อะไรนะมีคนนั้นสกุลอาลีกุลเหรอ
เชียร์ปังอาลีกุลเปล่า เหมือนพี่เชอร์จะเล่นไอ้นี่ก็ได้นะ
ฮะพักเสียงเหรอหรือเล่นอะไรเล่นเอ้ยวงออเคสตราเหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่บอกเฮ้ยน่าดูเลยเนี่ยเดี๋ยวขออ่าน
จับตาดูเลยดิ จะดู
ไอ้มันคืออะไรมา lighting หรอไม่น่า
เอาจากวันนี้สักพักแล้วพี่น้ำ
มีอมาตยกุล
กู้ศักดิ์ศรี
กูชาไทย
นั่นไงเฮ้ยกันอาลีกุลใครอะ
กุลใครอะ character
character ด้วยกันอาลีกุล
แต่ไม่มียอยักษ์กะลันอะ
อ๋อเป็นอาลีกุลแบบไม่มียอยักษ์แปลว่าคนละนามสกุล
คนละบ้าน
คนละบ้านพี่จริงๆถ้าสมมติว่า
ไม่ต้องไป search หานะคะ
เออไม่ต้อง search จบแล้วทุกคนมีเพลง โรงหนังปิดแล้ว โรงหนังปิดแล้วนะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะค่ะขอตัวไป ทานข้าวต่อนะคะก๋วยเตี๋ยวเหงาแล้วเหงาไม่ไหวนะคะก๋วยเตี๋ยวเหงาไม่ไหว
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.